ขอเข้าสู่การแถลงข่าวนะคะด้วย ท่านประธานที่ปรึกษาสมาพันธ์ก่อการดีนะคะท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีซีไรต์ความภาคภูมิใจและเกียรติภูมิของชาว kanchanaburi ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ ชาว kanchanaburi เราเปิดงานด้วยเสียงกลอง มีนัยยะนะครับ เพราะ นี่เป็นสัญลักษณ์ ที่เราจะคืนสู่ บ้านของเรา บ้านเรา มีน้ำแม่กลอง เป็นต้นน้ำครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมดูแล้ว มีทั้งพ่อกลอง แม่กลอง แล้วก็ลูกแม่กลอง ขอปรบมือให้ลูกแม่กลองครับ สิ่งที่เรา ช่วยกัน ทำงานนี้ขึ้น ก็ด้วยความประสงค์สิ่งเดียวคือ ต้องการให้ลูกแม่กลองนี่แหละครับ เติบโตขึ้นมาด้วยความภูมิใจ ว่าเขาเป็นลูกแม่กลอง เป็นคนต้นน้ำ ผมอิจฉาครับ สมัยผมเด็กๆ อายุประมาณนี้ หรือโตกว่านี้ จนมาอยู่เมืองกาญ มาอาบน้ำ แม่กลอง แต่ผมไม่เคยมีโอกาส ที่จะมีกิจกรรมทำนองนี้ กิจกรรมที่ทำให้เราร่วมกันมีสำนึกว่าเราเป็นลูกแม่กลอง แต่เราก็ภูมิใจลึกๆ เมื่อเราโตขึ้นไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเราภูมิใจเสมอว่าเราเป็นคนเมืองกาญเป็นคนเมืองหน้าด่านและเป็นลูกแม่กลอง ฉะนั้นการเปิด งานด้วยเสียงกลองเนี่ย ขอให้รักษาไว้ขอให้คงไว้ เพราะนี่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของ ความเป็นคนต้นน้ำ แม่กลอง แม่กลองนี่เองล่ะครับ เอ่อ เราได้เคยพูดกันไว้ณที่นี้ท่ามกลางชาวเมืองกาญของเรา ว่า เราจะ มีงานทำนองนี้ เป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่ออะไร เพื่อให้ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนของชาวเมืองกาญของเรา มิฉะนั้นแล้ว เด็กของเราหรือตัวเราเองไม่รู้จะไปไหน ก็ไปเข้าศูนย์การค้าไปเข้าคาราโอเกะหรือนั่งเฝ้าจอเหลี่ยมอยู่ที่บ้านเท่านั้น ผมว่าถ้าเรามีมุมอย่างนี้ มันก็จะเป็นมุมที่เราจะมาเชื่อมสัมพันธ์กัน ได้มาพบหน้าพบตากันออกจากบ้าน มาที่นี่ มาให้ลูกหลานเราได้ แสดงความสามารถ หรือมีกิจกรรมทำนองนี้บ่อยๆต้องการเน้นไปที่ลูกหลานของเราครับ เพราะลูกหลานของเราก็คืออนาคตของเราอนาคตของเราก็คือเมือง kanchanaburi ที่เป็นต้นน้ำแม่กลองของเรานั่นเอง สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นไม่เฉพาะที่เมืองกาญเท่านั้น เราหวังว่าที่นี่จะเป็นตัวอย่างนำร่อง ตัวอย่างนำร่อง ที่จริงแล้วอยากให้มีทุกสัปดาห์ด้วยซ้ำไปถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะจริงๆแล้วไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลยใช่ไหมครับ สถานที่เราก็มีแล้ว เพียงแต่ลงทุนเดินมาเท่านั้นเองนะอาหารการกินก็มีอยู่พร้อมหรือจะ ข้าวหม้อแกงหม้อตามธรรมเนียมไทยของเราก็ได้มานั่งกินร่วมวงกันก็ได้นะฮะถ้ามีทุกสัปดาห์สัปดาห์ทุกสัปดาห์ นี่แหละจะเป็นหัวใจของเมือง เป็นใจเมืองกาญที่แท้จริง ผมอยากเห็นอย่างนี้ครับ ผมเองได้มีโอกาสเข้าไปทำงาน สภาปฏิรูปแห่งชาติก็ได้ไปเสนอในสภาว่า เราอยากจะมีพื้นที่ ที่เป็นที่อย่างนี้ทุกจังหวัด แล้วก็มันทำไม่ยากเลยครับ แต่เราต้องทำด้วยตัวของเราเอง แล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งราชการทั้งองค์กร บริหารส่วนตำบลหรืออำเภอหรือเทศบาลมาร่วมมือกันโดยเรามี ส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ จัดทำกิจกรรมขึ้นมา ถ้าเราทำได้นะฮะขอให้เมืองกาญเป็นตัวอย่างนำร่องที่อื่นยังไม่ได้ทำนะกันนะครับ และผมดีใจที่พวกเราทำกันขึ้นมาเองโดยไม่ได้มีการ สั่งการหรือว่า ชี้แนะอะไรเลย กลุ่มก่อการดีนี่แหละครับเป็นผู้ริเริ่ม และผมก็จะเอา ภาพเหล่านี้ ไปบอก กับ เพื่อนบ้านในจังหวัดอื่นๆด้วยว่าทำเงี้ยทำอย่างนี้ไง ฉะนั้นตลอดปีนี้ขอให้ยืนอยู่ให้ได้ จะเป็นความภูมิใจแล้วเชื่อมั่นนะครับทำได้นะฮะ <laughs> ครับก็ไม่มีอะไร อยากจะ ฟังเสียงกลองแล้วก็เห็นเด็กๆเล่นแล้วก็ผมชื่นใจครับ เคยเขียนกลอนไว้ว่า แควน้อยค่อยคล้อยค่อยไหล จิรนัยน้ำพลอยพราวแสง ส่องพืชภูเพียงกำแพงส่องแหล่งเรื่องราวเก่าการ แควใหญ่ย่างใหญ่ย่างช้า ทุ่งท่าป่าเขาในย่าน เลือดเมืองเนืองนองท้องสะพาน จดจำตำนานบ้านเมือง แควน้อยแควใหญ่ไหลล่อง เป็นลำแม่กลองฟ่องเฟื่อง สองฟากสองฝั่งมาลังมาเลือง จาก สองฟากสองฝั่งมาลังมาเลือง ฝากเรื่องฝากราวชาวชน เมืองขุนแผน แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มิ่งมณีพลอยงามน้ำต้น งามเมือง งามน้ำ งามคน คือมนแม่กลองเมืองกาญครับ ขอบคุณครับ
ดังขึ้นไหมคะ ดังขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตทุกคน สิบ นาทีนะคะ ก่อนจะเข้าสู่รายการบันเทิงค่ะ ต้องบอกเหตุผลนะคะ ว่าที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ การเปิดตัวแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของกลุ่มองค์กรเล็กๆนะคะ แต่ว่าทำไมเราจัดงานเพื่อจะเปิดตัวต่อสาธารณชนได้ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะคะ ก็ต้องบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมามันมีกระแสนิดหน่อยนะคะว่าเอ๊ะกลุ่มก่อการดีนี้ทำอะไรกัน พวกเขาเป็นใครกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะขอชี้แจงตรงนี้ค่ะ ถามว่าคนก่อการดีเป็นใคร จริงๆแล้วเป็นเพื่อนบ้านของทุกคนนะคะ เป็นเพื่อนบ้านท่านน่ะ เป็นคนธรรมดา เป็นคนเดินดินกินข้าวแกงนะคะ ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายค่ะ อาจจะเป็นลูกเป็นหลานนะคะ เป็นครูเกษียณ เป็นพนักงานธนาคาร แต่มี งานอดิเรกในการทำเกษตรกรรมอินทรีย์ หรืออาจจะเป็นจิตอาสาของหมู่บ้านนะคะ เป็น เจ้าของบริษัท Production House เป็นผู้ประกอบการทัวร์ เพราะฉะนั้นก็คือคนข้างบ้านของเรานี่เองนะคะ คนก่อการดี มาจาก หลากหลายอาชีพ แล้วก็มีหลากหลายวัย เหมือนกับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนก่อการดีเขามีค่ะ คือเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็มีความหวัง คือ และสิ่งหนึ่งที่เขามีแน่นอนก็คือเขาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความคิด ความรักของเขาที่มีต่อเมืองกาญเนี่ยเป็นการลงมือทำ ลงมือทำทันที เมื่อเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรให้ดีขึ้น เราจะหยุดบ่นค่ะ แล้วเราก็มาคุยกัน แล้วเราก็จะลงมือทำทันที นี่คือสิ่งที่ทุกคนในก่อการดีมีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเดินอยู่บนถนนเนี่ย เราสามารถจะเจอคนก่อการดีสองในสิบคน ณ ปัจจุบันอย่างนี้นะคะ ธรรมดาทั่วไปค่ะ คราวนี้ถามว่าก่อการดีเขากำลังจะทำอะไรกัน ขอชี้แจงนิดหนึ่งนะคะ จะไม่อ่านวัตถุประสงค์ทั้ง สี่ห้า ข้อนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ดูเป็นทางการมาก แต่อยากจะอยากจะพูดถึงที่มาของวัตถุประสงค์มากกว่า เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นสิ่งที่กำหนดตัวตน กำหนดเอกลักษณ์ขององค์กรก่อการดีนะคะ จะบอกว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายหลักๆของเราเนี่ยมีสี่ประการนะคะ ส่วนใหญ่ของคนก่อการดีนะคะจะรู้สึกว่าเมืองกาญเราเนี่ยสวยงามมากมีธรรมชาติที่สวยงามแต่มันน่าเสียดายจริงๆค่ะเราต้องการจะทำให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แต่ตอนนี้เราแค่ทำให้เมืองของเราสะอาดเนี่ยมันแทบจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเราต้องการฟื้นฟูชุมชนของเราสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเราเราไม่ได้นึกถึงขนาดที่จะทำอะไรยิ่งใหญ่นะคะว่าเราจะรักษาอนุรักษ์พื้นที่อุทยานพื้นที่ธรรมชาติที่มีขนาดเป็นหมื่นไร่หรือแสนไร่เราต้องการทำให้ถนนถนนหนทางลำคลองแม่น้ำรอบๆบ้านของเรามันดีขึ้นมันมีขยะน้อยลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนก่อการดีจะทำก็คือเราจะมาร่วมกันนะคะทำความสะอาดบ้านเราใกล้ๆบ้านเราสิ่งที่เราสามารถจะเอื้อมมือไปถึงได้ สิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ ประการที่สอง เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเมืองกาญ ขาดน่าเสียดายมากเพราะจริงๆแล้วเมืองกาญเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับกวีศิลปิน นักร้องหรือศิลปะทุกแขนงเลยจะได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองกาญยกตัวอย่างนะคะอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ ใช้ชีวิตในช่วงที่ ในเวลาที่ลำบากของอาจารย์นะคะที่เมืองกาญแต่สิ่งที่ได้นี่มันล้ำค่ามากคือได้แรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะแล้วมีแสดงเอกลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนนะคะหรืออาจารย์นวรัตน์ลุงเนาของเราหรือศิลปินอีกมากมาย ได้แรงบันดาลใจจากเมืองกาญ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่า เรามีงานศิลปะที่ผลิตจากท้องถิ่น kanchanaburi มากมายแต่ไม่มีสถานที่ที่แสดง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะผลักดันให้เกิดขึ้นนะคะอย่างน้อยก็ที่สุดก็ ความตั้งใจของเราทำให้ก่อเกิดงานวันนี้และต่อไปเราคาดหวังว่าเราอาจจะมีหอศิลป์เล็กๆหรือสถานที่ที่จะแสดงงานศิลปะนะคะให้โอกาสกับทุกคน ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามีที่ทำการชั่วคราวและหลังจากนี้เราก็จะทำหอศิลป์ชั่วคราวนะคะนี่ประการที่สอง ประการที่สามค่ะ เรา เราไม่ได้คิดจะจัดระเบียบเมืองนะคะหรือจัดระเบียบจังหวัดแต่เรารู้สึกว่า เราเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพพอที่จะทำอะไรร่วมกันทำให้การใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกันเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นสวนสุขภาพถนนหนทาง ทางเดินเท้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะคืออยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้นไม่จำเป็นว่าถนนเส้นนี้จะสงวนไว้สำหรับคนที่มีรถยนต์อย่างเดียวคนขับซาเล้งหรือมอเตอร์ไซค์มีสิทธิเท่ากันแต่สิ่งที่เราต้องการจะเห็นก็คือในชุมชนสักชุมชนหนึ่ง เราเราเคารพพื้นที่ของกันและกันนะคะและก็เคารพพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ส่วนรวม นี่คือประการที่สามค่ะ ประการที่สี่อยู่ท้ายๆหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าสำคัญน้อยกว่า เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ข้ออื่นนะคะ ประการที่สี่เนี่ยเราคงไม่ทำไม่ได้เพราะเป็นวาระแห่งชาตินะคะ เสียงของคนก่อการดีสะท้อนออกมาว่า เราคับข้องใจอึดอัดใจ และอยากจะทำให้การบริหาร ราชการแผ่นดินของจังหวัด kanchanaburi เนี่ยค่ะ มันมีคุณธรรมมีจริยธรรมมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะให้ความร่วมมือนะคะกับรัฐบาลในการที่จะปราบปราม การทุจริตคอร์รัปชันการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะใน วิถีทางที่เราสามารถจะทำได้ คุณธรรมและจริยธรรมของการบริหารราชการแผ่นดินของผู้บริหารนะคะ ภายใต้ระบบธรรมาภิบาลเป็นสิ่งที่ คนเมืองกาญจน์ต้องบอกว่าคนก่อการดีสมาชิกทุกคนมีความรู้สึกว่าเราควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ แต่แน่นอนที่สุดในการที่เรา เราเป็นก่อการดีขึ้นมาวันนี้ได้เนี่ยเรามีเพื่อนเรามีองค์กรเรามีชมรมเรามีกลุ่มมากมายนะคะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ข้อที่ห้าก็คือเราต้องสนับสนุนร่วมมือ และช่วยเหลือเพื่อนของเราเราจะเป็นพันธมิตรของทุกกลุ่มนะคะเช่นเดียวกันค่ะเราก็จะให้ความร่วมมือและ สนับสนุนกิจกรรมของรัฐบาลนะคะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตราบใดที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ขององค์กรค่ะ นี่คร่าวๆเกี่ยวกับก่อการดีนะคะหลังจากนี้จะมีรายละเอียดมากขึ้นในการนำเสนอ วี ที อาร์ นะคะ เอ่อเมื่อกี้ลุงเนาบอกว่าจริงๆแล้วก่อการดีควรจะมี กิจกรรมทุกอาทิตย์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จะมาถึงเราจะมีกิจกรรมศิลปะทุกวันเสาร์นะคะที่หอสมุดรายละเอียดสามารถจะติดตามได้ที่เพจเครือข่ายก่อการดีนะคะและเราก็จะมีกิจกรรมทุกเดือนและเราก็จะมีกิจกรรมทุกฤดูกาลและแน่นอนเราจะมีกิจกรรมประจำปีของสมาพันธ์สมาพันธ์เครือข่ายก่อการดีนะคะ ก่อนจะจบในช่วงของการแถลงข่าวเราอยากจะยืนยัน ให้ทุกคนได้ยินกันชัดๆอีกครั้งนะคะว่าแนวทางของก่อการดีคือการทำงานที่ไม่ส่งเสริมความรุนแรงนะคะเราเน้นความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และเราจะยึดถือผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและความโปร่งใสในองค์กรเป็นสิ่งที่เราสนับสนุนนะคะ ก็ในเบื้องต้นน่าจะ ชัดเจนพอสมควรนะคะแล้วก็สามารถจะทำให้หลายๆคนเข้าใจเรามากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสและมีข่าวลือและบางคนอาจจะคิดว่าเราเป็นองค์กรจัดตั้งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอาจจะไม่เชื่อในคำพูดแต่ว่าความรู้สึกที่เราสามารถสัมผัสได้เนี่ยมันสามารถบอกตัวตนของก่อการดีได้นะคะ ลุงเนามีอะไรจะเสริมไหมคะ
คงไม่มีครับ การทำงานทุกอย่างก็มีอุปสรรคครับ แต่อุปสรรคนั้นแหละจะทำให้เราแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะท่านอาจารย์นวรัตน์
ค่ะ พี่เจ๊กจะเปิดโอกาสให้ให้คนที่เขามาเขาสอบถามอะไรไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs>
นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะคะเผื่อว่าท่านที่มาอยู่ร่วมกับเราที่นี่บางท่านเป็น
ค่ะ ค่ะ
ในสมาชิกของเราแล้วแต่บางท่านอาจจะเพิ่งผ่านไปผ่านมานะคะแล้วลงมาดูว่าเขามีอะไรกันนะคะหลังจากฟังแถลงการนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์แล้วเนี่ยมีท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้ามียกมือได้เลยค่ะ อ่านะคะอยู่ตรงนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไมค์ไปให้มีไหมคะ
มีไหมคะ
มีแต่คนโบกยุงค่ะพี่ปู
อ๋อเหรอคะโอเค
แสดงว่าเข้าใจนะคะเข้าใจในสิ่งที่เราได้แถลงไปเมื่อสักครู่แล้วถึงวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายที่ชัดเจนของเรานะคะ
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นในลำดับต่อจากนี้ไปนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะได้กล่าวนำกล่าวคำปฏิญาณตนร่วมกันค่ะขออนุญาตค่ะ
ครับ คำกล่าวปฏิญาณนี้ เป็น เป็นความพร้อมใจของคณะก่อการดี ได้ร่วมใจกันแล้วก็ร่างขึ้นมานะครับ ผมเป็นเพียงตัวแทนอ่านเท่านั้น ฉะนั้น ขอให้ทุกคนที่ ร่วมใจกันก่อการดีเนี่ย ช่วยกันกล่าวตามพร้อมๆไปกันไปนะครับผมจะว่าทีละวรรคแล้วก็ขอให้กล่าวพร้อมๆกันไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ นี่เป็นการตอกย้ำ
ค่ะ
เจตจำนงร่วมของเราชาวก่อการดีนะครับ
ค่ะก่อนที่จะได้กล่าวนะคะขอทุกท่านได้กรุณายืนขึ้นค่ะ ทุกท่านค่ะขอความกรุณาได้ยืนขึ้นนะคะเพื่อที่ปอดเราจะได้ขยายเต็มที่เปล่งเสียงอันดังได้อย่างเต็มที่ค่ะ
พวกเราคนก่อการดี
พวกเราคนก่อการดี
ขอให้สัจจะวาจา
ขอให้สัจจะวาจา
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั่วสากลโลก
ทั่วสากลโลก
ต่อดวงจิตของบุรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์
ต่อดวงจิตของบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์
และต่อทวยเทพเทวดา
และต่อทวยเทพเทวดา
และดวงวิญญาณทุกดวง
และดวงวิญญาณทุกดวง
ที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทย
ที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทย
และแผ่นดินเมือง kanchanaburi
และแผ่นดินเมือง kanchanaburi
ว่า
ว่า
พวกเราในนามของสมาพันธ์เครือข่ายก่อการดี
พวกเราในนามของสมาพันธ์เครือข่ายก่อการดี
มีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในเจตนารมณ์
มีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในเจตนารมณ์
ที่จะช่วยกัน
ที่จะช่วยกัน
ร่วมมือกัน
ร่วมมือกัน
และรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว
และรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว
เพื่อทำประโยชน์ให้แก่เมือง kanchanaburi
เพื่อทำประโยชน์ให้แก่เมือง kanchanaburi
โดยยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก
โดยยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก
พวกเราขอให้คำสัตย์ว่า
พวกเราขอให้คำสัตย์ว่า
พวกเราอาจจะทำผิดพลาดได้
พวกเราอาจจะทำผิดพลาดได้
แต่พวกเราจะไม่มีวันคิดชั่ว
แต่พวกเราจะไม่มีวันคิดชั่ว
และทำชั่วต่อแผ่นดินเกิด
และทำชั่วต่อแผ่นดินเกิด
และนับจากนาทีนี้เป็นต้นไป
และนับจากนาทีนี้เป็นต้นไป
เราจะไม่เพิกเฉย
เราจะไม่เพิกเฉย
ต่อการกระทำเยี่ยงนั้นอีกต่อไป
ต่อการกระทำเยี่ยงนั้นอีกต่อไป
ถ้าสิ่งนั้นส่งผลเสียหายเสียหาย
ถ้าสิ่งนั้นส่งผลเสียหาย
ต่อเมือง kanchanaburi และชาติบ้านเมืองของเรา
ต่อเมือง kanchanaburi และชาติบ้านเมืองของเรา
ขอให้คำปฏิญาณตนของพวกเราในวันนี้
ขอให้คำปฏิญาณตนของพวกเราในวันนี้
จงเป็นพยานต่อการกระทำ
จงเป็นพยานต่อการกระทำ
ของพวกเราในวันข้างหน้า
ของพวกเราในวันข้างหน้า
เป็นธงที่จะนำเรา
เป็นธงที่จะนำเรา
ไปสู่เป้าหมายร่วมกันในอนาคต
ไปสู่เป้าหมายร่วมกันในอนาคต
และเป็นพลังสร้างสรรค์
และเป็นพลังสร้างสรรค์
ที่จะผลักดันให้เราก้าวเดินไปด้วยกัน
ที่จะผลักดันให้เราก้าวเดินไปด้วยกัน
อย่างมุ่งมั่นและไม่ท้อถอย
อย่างมุ่งมั่นและไม่ท้อถอย
ชัย โย
ชัย
ชัย
โย
ชัยโย
ชัยโย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ดีมาก
ค่ะลำดับก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นวรัตน์นะคะและคุณจิตตินฤทธิรัตน์นะคะได้ลงจากเวทีในช่วงนี้ก่อนนะคะ